อยากถามฝรั่งว่าวันนี้ไปไหนไหม Where you go today? แม่คำนี้มันไม่ผิดป้าเคยพูดกับฝรั่งแล้วนางก็แลดูเข้าใจ ถูกฝรั่งเข้าใจได้ค่ะ แต่ว่ามันยังผิดอยู่ ถ้าอยากพูดให้ถูก มาค่ะ Where are you going today? คำต่อไปเลื่อนขั้นสำหรับคนอยากเป็นสายฝอ Where are you off to today? ประโยคต่อไปเนี่ยนะคะฝรั่งใช้บ่อยมากเธอ What are you up to today? เป็นการถามกว้างๆว่าวันนี้ทำอะไรไหมไปไหนไหม แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ มาแม่สรุปให้คำที่ 1 Where are you going to today? Where are you off to today? และสุดท้าย What are you up to today? ทุกคนโหวตหน่อยชอบคำไหนมากสุด 1 2 3 ส่วนแม่ชอบคำว่า Where are you off to today?
ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามวิกไว้ได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษ สั่งซื้อได้เลยที่ www.englishnatvaravik.com หรือแอปพลิเคชัน VN English Anywhere now available on Android and iOS.